กลับมาถึงช่วงทันโลกเศรษฐกิจนะครับวันนี้น้องจอยว่าจะพาไปดูคนชราหรือหรืออย่างไรผู้สูงอายุนะฮะ
ค่ะ ผู้สูงอายุค่ะ ชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะ
เขาเขามองยังไงว่าผู้สูงอายุอายุหกสิบขึ้นไปล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อย่างเรานี่ยังไม่เรียกนะ
ก็เขาจะมีวัยเตรียมการด้วย
เออ อ๋ออย่างเรานี่วัยเตรียมการ
อย่างเขาเปิดชมรมผู้สูงอายุขึ้นมาเนี่ยวัยเตรียมการก็ สี่สิบห้าอ๋ออย่าหนูอาจจะยังไม่เกี่ยว
อ๋อ
แต่พี่หนุ่ยอาจจะอยู่ในวัยเตรียมการแล้ว
เออ
ก็แต่ว่ายังไงก็ตามก็จะต้องยอมรับว่า
อืม
เอ่อเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยต่อไปจะต้องมีเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะคนแข็งแรงขึ้นสดชื่นแจ่มใสมากขึ้น
ครับอืม อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าถ้าไม่เตรียมการให้ดีทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะคะต่อไปมันอาจจะกลายเป็นปัญหาก็ได้
อืม
เพราะว่าคนบางทีพอพ้นวัยทำงานแล้วก็ไม่มีรายได้เป็นของตัวเองคือจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังมีรายได้แต่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องพึ่งพิงลูกหลาน
อืม อืม ไม่มีรายได้เออก็ต้องพึ่งพิงลูกหลานนะเออสมัยนี้ลูกหลานก็ต้องทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูตัวอย่างของชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะ ถือเป็นชมรมตัวอย่าง
อืม
เพราะว่าเขาทำได้ครบวงจร
อืม
มีการเตรียมการในทุกรูปแบบและทุกด้านของคนที่จะต้องมีอายุสูงวัยขึ้นนะคะ
ครับ อืม
ทุกคนต้องอายุสูงวัยขึ้นทั้งนั้น
ครับ อืม
ที่นี่ก็มีผลงานและเกียรติประวัติต่างๆมากมายเราก็ไปพบกันเลยค่ะ
อืมครับผม ครับ
ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดยตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม นิตยสารผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบสาม ปี ครบเครื่องทุกเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
ถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยได้เดินทางเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศไทยมีประชากรผู้สูงอายุร้อยละ สิบเอ็ด และมีผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงร้อยละ หกถึงเจ็ด จึงจำเป็นต้องมีการวางระบบการดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว และเพื่อให้เกิดระบบการดูแลแบบยั่งยืนและสร้างจิตสำนึกให้กับชุมชนและประชาคมควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการจัดการดูแลผู้สูงอายุของแต่ละชุมชนและหนึ่งในชุมชนที่นับเป็นตัวอย่างความสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรมได้แล้วก็คือชุมชนในเขตราชบูรณะที่มีการก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะขึ้นโดยมีคุณนพสลันวรรณศิริกุลอดีตกำนันยอดเยี่ยมกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นผู้ก่อตั้งและริเริ่มกิจกรรมดีๆให้กับผู้สูงอายุในชุมชนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งปัจจุบันเกิดการรวมตัวที่แข็งแกร่งมากขึ้นจนทำให้มีผู้สูงอายุเข้าร่วมทำกิจกรรมกับชมรมเป็นจำนวนมาก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสูตรความสำเร็จในการก่อตั้งชมรม โดยร้อยตำรวจตรีหญิงสมบัติมหาวิไลประธานชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะ พร้อมเปิดเผยถึงเบื้องหลังความสำเร็จให้คุณผู้ชมได้สัมผัสได้อย่างใกล้ชิด
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านร้อยตำรวจตรีหญิงสมบัติมหาวิไลนะคะท่านประธานชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะสวัสดีค่ะนะสมบัติค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องถามก่อนชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะที่เรามาดูวันนี้เห็นสมาชิกเยอะแยะตอนนี้สมาชิกชมรมนี่มีจำนวนเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ สองร้อยกว่าคนค่ะสองร้อยสามสิบสองคนนะ
สองร้อยกว่าคน ช่วงอายุช่วงอายุของสมาชิกนี่
ค่ะ สมาชิกที่นี่นะคะ มีอายุสี่สิบห้า
สี่สิบห้าขึ้นไป
ถึงหกสิบนี่เป็นสมาชิก สมทบ
ค่ะ
นะคะพออายุหกสิบไปแล้วเราก็ให้เป็นสมาชิกสามัญ ค่ะ
อ๋อคือต้องมีการเตรียมการก่อนก่อนจะได้เป็นสมาชิกสามัญปกตินี่สี่สิบห้ามาเข้าเป็นสมาชิกสมทบคำว่าสมาชิกสมทบนี่หมายถึงยังไงคะ
จ้า ค่ะ ค่ะ สมาชิกสมทบค่ะ คือว่าเมื่อมีสิทธิเท่ากับสมาชิก สามัญเลยค่ะ
อ๋อแต่เข้ามานี่หมายถึงว่ามาเตรียมความพร้อม
นะ เตรียมค่ะพร้อมเพราะว่าเราจะเอาอายุหกสิบหมดคงไม่ไหวเวลามีกิจกรรมอะไรที่คนแก่สู้ไม่ได้ก็อาศัยคนสาวที่อายุยังไม่ถึง่นี่นะคะ
ค่ะ <laughs> อา ค่ะแล้วก็คือพวกสี่สิบห้าถึงหกสิบนี่เขาก็ถือว่าเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่อะของชมรม
ค่ะ อ๋ออันนี้มีสักประมาณร้อยกว่าคนค่ะฝึกอบรมได้สิทธิเสรีภาพเหมือนกันเลยค่ะ
คือค่ะผลงานของชมรมตอนนี้มีอะไรบ้างคะท่าน
อ่า พอเราตั้งชมรมเราก็ติดต่อองค์กรต่างๆให้เขามาดูมาเยี่ยม
ค่ะ
นี่พอมาแล้วก็เห็นความสำคัญเขาก็เลยมาสนับสนุนอย่างเช่นกศน
ค่ะ
การศึกษานอกสถานที่เนี่ยเขาก็เห็น
ค่ะ
ก็มาอบรมหลายอย่างค่ะมาช่วยทานเนี่ยแต่งทำดอกไม้จันทน์ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็มานั่นให้
มีทำเรามานี่มีตั้งแต่พวงหรีดดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ
หาพวงหรีด หาดอกไม้ประดิษฐ์นะ
แล้วก็ทำเครื่องประดับ
เครื่องประดับค่ะ
มีพวกที่จำหน่ายแล้วเป็นรายได้
ถ้าจำหน่ายแล้วก็เป็นรายได้ของผู้ทำเลยนะฮะเราไม่คิดเราไม่ได้คิดหักไว้เลย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผู้สูงอายุของเมืองไทยนี่สถานการณ์เป็นยังไงคะ
รู้สึกเขาก็มีความสมบูรณ์ดีคือก็ไม่ไม่มีการเงียบเหงาเหมือนแต่ก่อนนี่นะคะ
อ่าคือแข็งแรงแล้วก็มีชมรมมาให้ได้มีกิจกรรมสันทนาการกันอันนี้ก็คือของประชาชนในชุมชน
รู้สึกแข็งแรงขึ้น ค่ะมีชมรมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะชุมชนเรา
ที่มามากันถือว่าเยอะไหมคะมีสมาชิกสองร้อยกว่าคนในชุมชนหนึ่งเนี่ยถือว่าเราได้รับเสียงตอบรับจากสมาชิกค่อนข้างเยอะ
เยอะค่ะเพราะว่าแต่เราไม่ได้มาพร้อมกันนะคะคือว่าใครว่างก็มาจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเขาเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนค่ะค่ะ
เป็นเพราะอะไรคะมีเพื่อนมีอะไร
มีเพื่อนมีการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะคะ
อย่างในฐานะที่ที่น้าสมบัติเป็นประธานนะคะต้องมีจิตวิทยาในการที่จะดูแลสมาชิกชมรมยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋ออันนี้นะคะ
ค่ะ
เหมือนอย่างกับเลี้ยงเด็กอะ
อ๋อ เขาบอกผู้ใหญ่พอพออายุเยอะแล้วจะกลายเป็นเด็ก
เอาเข้ามาอยู่ค่ะ อายุมากจะมากลายเป็นเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็เลยก็ต้องใจหนักแน่นนะคะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องมีการโอบอ้อมอารี
ค่ะ
เอาใจกันนะฮะเอาใจผู้สูงอายุเนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ยเราพูดผิดคำสองคำนี่โอ้โหโกงเลยค่ะ <laughs> จะไม่มาบ้างละจะอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
อ่า อืมอยากให้น้าสมบัติพูดถึงประโยชน์ของการเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุของคนไทย ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเรามีสัดส่วนประชากรที่อายุหกสิบ
ค่ะ
ปีขึ้นไปเนี่ยมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะ คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องรู้จักปรับตัวเองนะคะสิ่งไหนที่เราเคยเห็นมาแต่ก่อนเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีเนี่ยเราอย่าไปทำพยายามคิดว่าอันนั้นไม่ดีเราอย่าไปทำ
ค่ะ
อย่างเช่นว่างอนบ้างพูดจุกจิกจู้จี้ให้ลูกหลานรำคาญทำแต่ในสิ่งที่ว่าคิดว่าถูกต้องแล้วก็ว่าดีดีกว่าค่ะเราอย่าไปจุกจิกจอแจเพราะว่าลูกหลานน่ะเขาจะต้องทำมาหากินเลี้ยงเรานะคะไม่ใช่ว่าเราได้เลี้ยงเขาตลอดนะคะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้เขาสบายใจให้เขาอบอุ่นด้วยแต่จากรายได้ของผู้สูงอายุถ้าสมมติว่ามาอบรมในในชมรมนี้เนี่ยเขาสามารถไปเลี้ยงตัวเองได้ไหมคะน้าสมบัติ
จ้าจ้า ค่ะค่ะ บางคนเขาก็ได้ค่ะ
บางคนก็เอาไปใช้ไปทำมาหากินเลี้ยงชีพได้เลย
ค่ะไปใช้ได้ ใช่ค่ะค่ะไปประกอบอาชีพได้ค่ะบางคน
มีมีตัวอย่างไหมคะ
อย่างอย่างเนี้ยอย่างของคุณจิตนาอันเนี้ยเขาก็ไปออกบูธออกขายได้เขาก็พอ
ค่ะ อ๋อไปออกบูธด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
ขายของได้
ขายของที่เขาทำเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็เป็นรายได้ได้ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ในฐานะกำนันเป็นผู้ก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุวัดราชบูรณะนะคะ เห็นความสำคัญของอะไรถึงได้คิดก่อตั้งนี้ขึ้นมา
ค่ะ ก็เห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่บ้าน
ค่ะ
เงียบเหงานะคะ ก็อยากจะให้ผู้สูงอายุของเรานั้นเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นถึงจะสูงวัยแล้วก็ยังมีค่าอยู่นะคะสำหรับตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
สำหรับลูกหลานและก็สังคม ก็อยากจะให้เตรียมความพร้อมเพราะว่าเข้าสู่วัยที่วัยชราแล้วนะคะก็อาจจะทำให้สูญเสียโอกาสที่จะประกอบอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้มาทำกิจกรรมกัน
อืม
แล้วก็จัดให้มีการฝึกอบรมเพื่อที่จะได้มีอาชีพทำให้มีรายได้เล็กน้อยมาสำหรับตัวเองด้วยอะค่ะ
ตอนนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีไหนนะคะ
ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสี่ห้านะคะ
ค่ะ ก็ร่วม แปดปีแล้วผลงานที่ได้มานี่ถือว่าพอใจยังคะ
ค่ะ ค่ะ พอใจค่ะ เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะได้รับรางวัลผู้สูงอายุผู้ทรงคุณค่าประเภทบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทชมรมเราก็มีได้รางวัลอยู่ประปรายค่ะ
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าพวกงานฝีมือที่ทั้งทางกศนก็มาสอน
ค่ะทุกปี
มีอาจารย์จากที่อื่นๆที่มีความสามารถมาสอนด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ มีค่ะ มีจากกศนนะคะ คือศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของเขตราษฎร์บูรณะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจากสำนักจัดหางานเขตพื้นที่เจ็ดของกรมกรมการจัดหางาน แล้วก็มีสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะค่ะ
การอบรมสัมมนาสำหรับผู้สูงอายุนี่จำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ
จำเป็นค่ะ ก็ผู้สูงอายุเนี่ยพอเข้าสูงวัยแล้วนี่นะคะ สมรรถภาพทางกล้ามเนื้อทางร่างกายอะไรเนี่ยก็จะถดถอยไป การที่ได้มาทำกิจกรรมกันเป็นประจำในชมรม แล้วก็การที่ได้มาฝึกอาชีพเนี่ย